สวัสดีครับ วันนี้ผมอ่ะก็เล่นหนาซาเลนะครับ นี่ครับ นี่เลย นี่ก็กดไปแล้วครับ 10,000 เลยครับ มีใครกดไลค์ให้น้องทอเลยครับ ก็กดไลค์เลยครับ 3,000 เลยครับ อะไรอะไร เอ้า ค้างเหรอเนี่ย เฮ้ย ค้าง ค้าง โอ้ย วันนี้ผมอ่ะก็เล่นหนานใหม่ก่อนนะครับ ผม นี่แท็บเล็ตของผมอ่ะค้างแล้ว โอ้ ค้างเลยครับผู้ชม มันค้างแค่นิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ ค้างอ่ะก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ย เจ็บ เฮ้ย เพื่อน เอ้า เพื่อนใช้คอมพิวเตอร์เลยเหรอฮะ เอ้า เพื่อนซื้อมาเหรอเนี่ย แต่ว่าภาษากับตกอีกแล้ว โอ้ย คิ้วออกครับผู้ชม ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย โอ้ย เหี้ย